โอ้ย ต้องตกใจแน่เลย
หมู่บ้านถ้ำเสือ
หมู่บ้านถ้ำเสือครับตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปนะคะ
ครับ
แล้วก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยอิ่มอิ่ม
ใช่ครับ
อร่อยด้วย ใช่ครับ เดี๋ยวเราก็ตรงไปอีกนะคะ แล้วก็น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละอีกประมาณ
ใช่ครับ
กิโลไม่รู้อะ ไม่เคยมา อันนี้มา
กิโลเมตร
อันนี้มาครั้งแรกกันนะคะ
มาเพื่อสำรวจเฉยๆนะ
ค่ะ
เผื่อใครที่ไม่เคยมา
ค่ะมาสำรวจว่ามันเป็นยังไงว่ามันสวยมากแค่ไหน เราก็ไม่เคยมากันนะเนี่ย
ใช่ครับ
เราก็เดิน
ทางเข้าดีนะเนี่ย
นี่นะคะทางเข้าเราก็เลี้ยวมาซอยเข้ามาแล้วนะ นี่ทางก็จะเป็นแบบนี้ ข้างๆก็จะเป็นป่านิดหน่อยและดูทาง
มีรถจากข้างหน้า
มันก็ไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่นะ
ใช่
ต่อไปแล้วก็เลี้ยวฝั่งนี้นะป้าฝั่งขวา
มีรถโค้งด้วย
ต่อไปก็เลี้ยวขวานะป้าตรงไปอีก
ต้องไปอีกแล้วก็เลี้ยวขวา
นี่ทุกคน เดี๋ยวค่อยไปเจอธนาคารต้นไม้นะคะนี่
ทางเข้า